แม่คะ นี่ไงบ้านใหม่ของพวกเราที่เพิ่งซื้อได้ สวยไหมคะ
บิลค่าน้ำค่าไฟครับ
นี่สิ้นเดือนแล้วเหรอ ขอบคุณครับ ทำไมค่าน้ำค่าไฟของเดือนนี้แพงจัง
ไหนขอดูหน่อย แพงจริงๆด้วย แพงกว่าเดือนที่แล้วอีก แบบนี้ไม่ได้นะ
จีน่า ให้แม่คุณอ่ะเข้าไปข้างในก่อน
แม่ เดี๋ยวแม่เข้าไปนั่งรอที่นั่นก่อนนะ งั้นแม่เอานี้เข้าไปก่อน แม่ทานผลไม้ค่ะ
จีน่า แม่คุณอ่ะไม่ได้อาบน้ำมาใช่ไหม กลิ่นตัวเหม็นมาก
คุณทำไมต้องว่าแม่แบบนั้น
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะ
แม่เป็นไรไหมคะ
จะเป็นอะไรล่ะก็ทำแก้วแตกไง ซุ่มซ่ามจริงๆมีไฟก็ไม่เปิด
แม่ไปพักบนห้องก่อนค่ะ
ไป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  ทำงานมาเหนื่อยๆยังต้องมากวาดอีกเฮ้ย จีน่าแม่คุณอ่ะเอาอีกแล้วนะ เอาขยะมาไว้หน้าบ้านทำไม วันๆสร้างแต่ปัญหา อย่าทำตัวเป็นภาระได้ไหม ผมขอตัวไปขึ้นรถก่อน
แม่อะเอาของมาไว้ตรงนี้ทำไม เกะกะบ้าน ไม่มีที่ไว้แล้ว แม่ แม่คะทานข้าวค่ะ
สงสัยคงกลับแล้วมั้ง ดีละ บ้านเราอ่ะจะได้สงบสักที อืม
ลูก แม่กลับก่อนนะ พอดีแม่ไม่ชินกับสภาพแวดล้อมในเมือง แม่เหมาะกับบ้านนอกมากกว่า แม่ขอโทษนะที่ทำแก้วแตก พอดีแม่กลัวลูกเปลืองไฟ เลยเดินสะดุดไม่ทันได้ระวัง ขอบคุณลูกมากนะ ที่ยังจำได้ว่าแม่ชอบกินแอปเปิ้ลกับกีวี แต่แม่ไม่กล้ากิน เพราะมันแพง ลูกสองคนก็ทำงานหาเงินลำบาก แม่ก็เลยได้เก็บพวกขยะไปขาย ได้เงินมาเล็กน้อย ลูกเก็บไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะลูก ลูกสองคนต้องรักกันดีๆล่ะ อย่าทะเลาะกันนะลูก
เป็นไง สมใจคุณหรือยัง แม่ที่คุณรังเกียจอะ
จีน่า เราขอโทษ
คนที่คุณควรขอโทษอะคือแม่
จีน่า เราไปหาแม่กันเถอะ